อริยมรรคมีองค์แปด นี้เป็นทางสายกลาง คือเป็นข้อปฏิบัติ อันพอดีที่จะนำไป สู่ความหลุดพ้น ตามวิภังคสูตร พระพุทธเจ้าทรงอธิบายรายละเอียด ไว้ดังนี้ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง หมายถึงความรู้ในอริยสัจสี่ สัมมาสังกัปปะ ความคิดที่ถูกต้อง หมายถึง ความคิดในการ ออกจากกาม ความไม่พยาบาท และการไม่เบียดเบียน สัมมาวาจา วาจาที่ถูกต้อง หมายถึง การเว้นจากการพูดเท็จ หยาบคาย ส่อเสียด และเพ้อเจ้อ สัมมากัมมันตะ การปฏิบัติที่ถูกต้อง หมายถึงเจตนา ละเว้น จากการฆ่าโจรกรรม และการประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีวะ การหาเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง หมายถึง การเว้นจากมิจฉาชีพ การละเว้นจาก อาชีพฆ่าสัตว์ อาชีพที่เบียดเบียนผู้อื่น สัมมาวายามะ ความเพียรที่ถูกต้อง หมายถึง สัมมัปปธานสี่ คือ ความพยายามป้องกันอกุศล ที่ยังไม่เกิด ละอกุศลที่เกิดแล้ว ทำอกุศลที่ยังไม่เกิด และดำรงรักษาอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว สัมมาสติ การมีสติที่ถูกต้อง หมายถึงสติปัฏฐานสี่ สัมมาสมาธิ การมีสมาธิที่ถูกต้อง หมายถึงฌานสี่ ทำงานสำเร็จด้วยหลักอิทธิบาทสี่ หนึ่ง ฉันทะ การมีใจรัก ศรัทธาและเชื่อมั่น ต่อสิ่งที่ทำ สอง วิริยะ การมีใจรัก ศรัทธาและเชื่อมั่น ต่อสิ่งที่ทำ สาม วิริยะ ความเพียร ความมุ่งมั่นทุ่มเท สาม จิตตะ ใจที่จดจ่อและรับผิดชอบ สี่ วิมังสา การทบทวนในสิ่งที่คิด ได้ทำ มา อริยมรรคมีองค์แปด นี้เป็นทางสายกลาง คือเป็นข้อปฏิบัติ อันพอดีที่จะนำไป สู่ความหลุดพ้น ตามวิภังคสูตร พระพุทธเจ้าทรงอธิบายรายละเอียด ไว้ดังนี้ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง หมายถึงความรู้ในอริยสัจสี่ สัมมาสังกัปปะ ความคิดที่ถูกต้อง หมายถึง ความคิดในการ ออกจากกาม ความไม่พยาบาท และการไม่เบียดเบียน สัมมาวาจา วาจาที่ถูกต้อง หมายถึง การเว้นจากการพูดเท็จ หยาบคาย ส่อเสียด และเพ้อเจ้อ สัมมากัมมันตะ การปฏิบัติที่ถูกต้อง หมายถึงเจตนา ละเว้น จากการฆ่าโจรกรรม และการประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีวะ การหาเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง หมายถึง การเว้นจากมิจฉาชีพ การละเว้นจาก อาชีพฆ่าสัตว์ อาชีพที่เบียดเบียนผู้อื่น สัมมาวายามะ ความเพียรที่ถูกต้อง หมายถึง สัมมัปปธานสี่ คือ ความพยายามป้องกันอกุศล ที่ยังไม่เกิด ละอกุศลที่เกิดแล้ว ทำอกุศลที่ยังไม่เกิด และดำรงรักษาอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว สัมมาสติ การมีสติที่ถูกต้อง หมายถึงสติปัฏฐานสี่
ยังอีกหกร้อยผัว
สัมมาสมาธิ
พรุ่งนี้
การมีสมาธิที่ถูกต้อง
จะทำใหม่ วันนี้พอแค่นี้
หมายถึงฌานสี่
เอวังก็มีโดยประการศนี
ทำงานสำเร็จด้วยหลักอิทธิบาทสี่ หนึ่ง